จะได้กินแซบด้วมือนี่แซบนีนยังฮะ่หิวเขาโอ้นังไก่บาษราดแซบเลยนะจ้าดอแอ้ัอ่จได้นังไก่ฟูบ่าวเตรีสฮะเร็จเส็จหมไไดเ่งบเเอาพวกเจ้าม่นกังเกียจกันสองคนเน่ยกว่าีมือให้มันหน้าขอได้บานี่เด้อไปนะฮะไปเด้อเอาดีเลย ไปก็ได้บานเอนไปใชยไเราได้กันข้อถกข้พ่เพราะว่าเป็นขอข้อเหมือนสองคนงอมาจากฮะก็ก็ิ้วโอเคเตะคิวอิสบิทดู้อาหารอของเมอก็ได้ไหมเนอะไปจา เอาโอเคสั้นไม่ต้องรบเลยกูเผากูไหวใจมึงนะกูไปกูรีบกูไหวใจมึงนะกูจะไปเว้ยฮะกูไปแล้วด้วยมึงเชื่อไหวใจมึงจริงได้เลยไหวฮะแน่นอนโอเคสิไปแท้เลยบ้านเนี่ยฮะไหวใจได้เนาะแต่ไหวใจเสือใจอยู่สิฮะโอเคไปบายบาย ไฮยุงละคือเก่าพี่น้องนั่งทาเส้าห้องเดี๋ยกพนักมาเสาหองพวกกนกระจุ่มยังไงผัวอลไรพี่นอ้อ,นองเอง้ยน้องเอ้ยไปใช้บ่ได้ไปย้อนโควิดเลยพี่น้องเอง้ยบานเมืองกับปิดบานปิดเมืองเว้นแหละสู้ๆต่อไปขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนพี่น้องเอง้ย อยู่กับมั่วกับขัวเลยยให้ยินานี่แหละสบายแต่สิมีเมนูยังเหมือนเนี้ยบูมาห่าเยนไก่มาใส่เลยนั่นแหละผักอีีใส่ไก่ไก่ตัวแบบหน่นี่นหวั้้เนี่ยกับนี่ม่วงกม่วงนั่นและคักอีแค่จะได้กินด วะหาเหตุไมนูจกินผู้บ่าวถ้าท้าหาเต็มเลยเอ้ลายอลีมันเห็นเสาห้องสิ้านยังยังไม่นู่อย่างเอามือเอาบงับเล่นนาไซลีเนาะนาไซลีเดอเนี่ยเฮนดนเอาไยเอามือเอาบงัเลยเบิงนี่ยเนี่ยฮะลหักเอลี่เลักแล้วไซเละไม่เลยไม่เลยอ เซตเมนูอย่างเงี้ย่เอาไปเบิ้งในสองคยฮะทาไปเบิ้องในสองลุมหเด้อบ่ข้างอีลินี่ต้องบวกี่ฮะน้องเนี่ยำบ่นาิอุยาการยังตีมาเนี่นี่ลเนาะฮะนี่ลยเนาะง่อยคอยลี่อยู่หนยังมาตายแน่แน่เนียโอ้ตายแานนี่เล ถาชีบแล้วพี่น้องอการแต่งหน้าบ้าเกีสิต้เอาเยขักอีบ้าถำห้าลายนี่บ่าอีใส่ฮะ <หา S 2> บ้าอีโอ้บางเดี๋ยวมึอึดด้ผู้บ่าวไอหมุ่นเลยกุจะมาให้กดที่ว่าฮะใส่ยังเด้กุปเมติเขาก,กบเสือนี่มานมา้ามาใส่กุปนะให้ใส่กุปสใส่อีสังนาใส่เพื่อนใส่กุอ,เ,อลเลยเลยห้ยใจลนี่ฮะ Thế hoa bước lên lại dựa nhắn của nó mạnh Bước lên mà Hả? Bỏ kia nó sẽ đi Sẽ được kia là bước lên nó Kia là bước Để chắc sổ, để chắc lộ, để chắc tôn Bước đi kinh đó Để chắc sổ Để nó mạnh hả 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 à, này, này, à, hả hả oh, oh, nói hả hả này Này, hả nói, hả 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 nó hả hả nói, แล้ยจะพาปโดนน้องเห็นหอนอะไรนี่นไปไอันันลยสะหอง่นเส้นผ้าหน่มไหม่ชิบ้าหน่มไหม่ใช่เลยไปยามไปไหมไปแลยามไไหมดียท่านี่ก็มีนี่ก็ไพ่ยนี่เหี้ยจะ่าชิมาฮ้าหนไ่มใม่คือมาบุถืออีสางมาถือแต่ไก่มาอ้อตายแล้ว ปันได้ผัวไมนะหนุ่มน่นีขาวากินวานสื่อเพูนแค่นันเขากินบ้แล้วแถวนี้นียพูนแท่นั้นผัวข้าหหองแท่นั้นผัวอรไล่เาแไปเอามกเอาอีสังมันเดามันก็จะหนบอนมุ เจ้าะแล้วมาหาคอยห่านเื่อยๆคอยกี่ขานเขาป่าเลยบูป่าเมื่อยเลยคอยวิ่งแต่ทากินช่วงนี้ย่วงโควิดนี่ไปใช่บ่ได้ช่วงโควิดนี่ฮะนี่ไงไก่ค่ะอีลี่เมนที่บวชไก่ไก่เถาบวจากมากินเอ้ยอฟรีไก่เสนอ พิงนีนอ่นส่วนนีนี่หนบุเด้เข้าบ้าน้ส่วนย่เนอยบุยังตอโอ้ยกระาเนโอ้ไก่สอไก่มาไก่แต่ตลาดวร้ไก่อันนี้โอ้ยลาจะนแลบ่ไหบ่าดืออกาท้าอาการทีซื้อยาดวปกติใ่บด้ไอ้ยังตีอาการโควิดเป็นอะไอาการโควิดเบื้องต้นเขาทำโควิดเบื้องต้นนาะ เนี่ยเดวได้เหัวเอเจ็บหัวไอ้แล้วก็ใครมีอ่าขิงหัวเนาะแล้วก็เจ็บข้อเจบข้อแล้ก็กินอาหารบ่เส่เลิบประหูลดเดี๋ยวละกกาเริ่มแล้วเริ่มไปห้าโมงเดี๋ยวเราจะถือว่าเจ้าหนี้เคยเป็นเลยจักอาการนี่เนาะคือจะว่าหูวอาการสันเอ้าก็ศึกษาเบิ่งแล้วบ่บ่ศึกษาบอถ้าเกิดอาการติดตามอาการเจ้ะได้ติดตามอาการบอคอยกัน เคยอ่านข่าวอยู่แต่ว่ากัดบูหูคือกันแหล่จึงถามเจ,ามจ้าเจ้าให้ไปตลาดคุ้มมืออย่าว่าหูอย่ามาหูขขออาก่อการไข่บวรจะไปไสดอกอยู่ไห้ยุงยย่งนะสบายอย่าแต่เขาจะเอาโควิดมาให้ข่อยเลยเขายู่งนะอันนี้มันไปใส่สแล้วไข่อยย่านเลยอย่าอย่านช่อง พาไกินน้ำเจาอันนี้เขาไกินเขาเที่ยงเขายังสเขาบ่ายทรัพย์นี่นี่เขาตัวนี่บาดไหมเขาจะตัวนี้ซาดที่อขาซาดนานีมวยได้พัวนำนอนเวียนหอมมากินอ้าใเ้จะาได้เห็นมาเนี่ เฮ็นได้เก็งเห็ดได um. ้เก huh. oh. oh. no. anyway. ่ห็ดได้ไนฮะเฮ้เ้าเก็งเห็ดได้ไหนกวกาจะปิดคลิปค่อยทายคลิปเจ้าก็ได้ฮะก็นหนึ่นไปแลบนอกมีอยังกับไปติดตามในสองลูกมาหาเลยใครเจอสองเหรอฮะเจอเนื้ออะไรเจอเนเ้ออะรบนห่าไปเจอเจียดอย่งก่อนจะมาดังไหแจะมากอันนี้นะไหมบุดองไหมท่านี่นเออแล้วก็จิ้งจ้านเลยว มันสิกินมันจะโจดขึ้นน like like ั่นบ้าโอ้ยนี่น่ะมื้อนี้บ่าวเลี SPD ้ยงงัวมามามันอีหยังมาอันมาอบ่แม่นสิไว้กินไก่เพิ่นสิมาอันันปรุงแต่งอาหารไก่ให้ซะห้องกินปรุงแต่งไก่่าสิมาตวกิไก่กนมื้อนี้ก็จักเพิ่นเ็เมนูหยังบ่าบไลก็บ่ฮู้แล้วแต่ซะห้องซองเพิ่นสิเฮ็ดเมนู มา,น,มาน้อยเป็นผูวแบบผูกส like right? ังหารขั้วสังหารขั้วจะได้ไเห็นไหนตาโดนเป็จะได้ส่วนใหญ่โตกักโตฮะย่นโควิดย่นโควิดบ่คือจะมาเลี้ยงต่งัวแต่หายังหยังหนหย่านกันเลยังย่านวะนี่ที่จะาในของอือบ่เปเป้น่ยเป็นที่่นนั่เเป้าราจริงใ่มีบ่เฮะ เกลือเกลือเป็นนัวน้ำมันหอยสี้ยวมันลายโผดแล้วมันขบแล้วกินว่ามไกลตัวได้หน่อยนึงกเมัสบกินว่าากินนอนนลกินไปเาจะหันเยื่จเห็นอะไรเอาเายังเน่นี่เอาเกือเป็นนัวสี้ยวกัพ่อไปเอาเกลือเป็นนัวเส้ยวน้ำปลาก็ได้เกือเป็นนัวน้ำปลาดิฟไก็ฟนาะอ้ย่างโอเคันผ่าเฮะเอามาย่งผ่านี่ผ่าในไผแต่ว่าเอามือผ่าเลยวะเือคนลยนัวคือจะว่า เอาปลาหักเอาจะก็ฮักเอาได้เลยโอเคฮะเอเคฮะเดี๋ยวคอยสิปลาเอาเกลือเออกกองเจอเจอเกลาเจอดอกกลมาเจอเนได้สักปีกกองกันจืฮะอเหมอปกกองๆวสิวีการป๊กกองกับเตี้นือน้่มืองุ้มมาบ่อๆกวบนั่นแหละเด้อเาเอืปลาเนาะเดี๋ยวติหน่อยห้องสีเอาไก่นี่นะไปใส่ใน้างหมดแดง

เราเหลียงงัวเนาะแต่กล่องเป็นทุกอย่างเลยแบบนี้เป็นทั้งตะกองเป็นทั้งคนดังไฟใ <ไป S 1> ห้ดเดืองอยู่นี่เนาะดังบบะ้งระเบอละกำลังดัง้งกระติด,ตดหรือบอเนาะกิดยังกระตดีม <laughs> าแบบปั้นอะไรยังได้เมีย <h ums> ดังไฟกระบอติดโอ้ยตายเลยเกี่ยวกันบ่ปั้นมักเส้าหง ตายแล้วคนเหล็กห่วดิคนเหลือเกินพัดเอ็มฮักเส้าหงกินไก่เสหาหงโอ้ยตายแล้วจ้ะเออโอ้แมนเจ้าตัวกินต้มไก่เสหาหงแล้วจ้ะฮัตายแล้วจะไปตัวไปเลยเฮ้เจ๊ใจจีบรถติดใคยทางมีแต่ใส่เก้าวฮะสั่งปะใส่ทางไปใต้มิสิจะบอกให้ตีที่จีบสาวจ้ะเลยฮะ

ไม่จริงไดเดียวนี่คือว่าเงียบหายตายจากฮะโควิดโควิดบ่ะเป็นจะได้โควิดแถวบ้านเขาเป็นจะได้ติดหัฮะติดติดหรือบปล่าติดซาหรือว่าติดโควิดติดหนีเหรอติดหนีเขาโอ้เจ้าเจ้าได้โควิดเดินฮะเพาอยู่หน้าข่อยแล้วคุณจะเป็นใส่ข้ากับเห็นฮะไม่ได้กับเห็นบ่บ่จะไปมหนเถื่อหรอกอะไรเลยไหมอีนอสติดกันเลยไหมให้บอกเป็นไก่แกะปูเห็น ไก่พวยสัตว์มาเชียเรื่อยๆนี้แหละมึงคอยสิถามเจ้าจะมักไพ่เดียวนี่มียฮะปุ้ยคนมักมีคนมักเฮ้ผู้นี้ได้เสีแม่ผู้นี้บ๋อฮะได้คุยจิตกันได้หเลยสางกระแสกันเลยเฮ้หากจะว่าเจ้าหันเฮ้หักส่องเง่าว่ะก็ว่าจมเลยอยู่ฮะบ๊อมตอบเลยนะฮะยังเป็นเรื่องเป็นเรื่องยังเปี่ยงห้องอนาคตซะปล่ไปเปี่ยงห้องอนาคตมาหนิ โอ้เาก็สิลินโตด้ยวะโอ้แต่มกแล้วนี่ย้โอท่านกินขาสัตว์เดี๋ยวมันมาแต่เสาพวกตายแล้วเนี่เขาจะทากินใส่แต่ตหุงไปไปไปเอายังไงฮะนกินเสพ้นกับโบโต๊กกว่าเดี๋ยวน้าใส่ข้าวหนยนเนาะบ่นาใส่ใส่ิง ใจขี้นี่บ่เออโอ้เยนเดใจที่ต่อได้อินบ็อกได้เ<ห>นาะบ่บ่บ่จังใจสนใจโฆษณาสุดที่โฆษณามาด้วยน,นะโอ้ยกว่านะนางนั่งตากวา่านนี้ผู้ <c oughs> บ่เดี่ยวนี้ฮะน,นะปัจจุบันคนลาติดเสื้อโควิดสิแปดคนเพิ่มขึ้นอีกภายในวันที่เสารเอ็ดเดือนสองปีสองพันสารเอ็ดปัจจุบันเลยเนาะนข่าวแทบ้บ่ข่าวแท้ซึ่งาทางการออกมายืนยันแล้วว่าติดเสแปดคน อยังให้ทุกคนนอกากมีความระมัดระวังโตแล้วก็มีความกระตือรือร้นท้าพิสูจตัวหนาทีของไพ่มันน่น่อและไพ่ฮิตชิปมากขาวมากรู้สึกว่าตัวเองมีมีความเสี่ยงขนาดขวรกักโตบไให้ไปล้อเนาะโอ้โหเก่าอือดฮะแม่นขึ้นไลายปนิประเทศละเทานี่เกดถือว่าเกดติดไลายสมควรแน่นอนถือว่าไลายกับตัวเลขท่าทีเป๊ะปีไก่นี้ดับจำนวนประชากรที่มีเนาะ ดันั้นยาอะไรใกแล้วเบนนคักแล้วสัผู้ได้มาหารถต้องเปิดเด้อลอกหวไว้หลคอยมมาหาพรมาหาได้นี่ยปิดลอกไว้หลวขนเขาว่ารี่จ้ะจะยังมุนหัวเขามะเน่ยเนี่หัวพระเพิดหัวคอยคอยกำลังนอนเว้นเม่นผู้ไดขี่รถผปาผดปออกม่ขคือว่าสิ่งเดกนิวเขา

ได้ได้ได้เร็วไพ่เป็นผู้ปิ่นผู้ปิ่นนี่ไพนี่แหลโถเปิดเผยหนาเนาะมาใส่ีเลยเนี่ยโอ้ยอะไรนะนางปิ่นสุวันน้า่อยอกันเขากล่องสันซะมากโอ้เหลืองขับเนาะให้กับนนะเสร็จแซ่บเลยเนี่ย จ,จะล่งบวกันย่งี้ลงบวไไปาเจ้าหองรงบวเลยเฮ้ยไไหมไปมาจนเกแเอกลาย,ลยมาไหมาไ,ไหมเนี่ยเออมีคนทมหาเจ้าเลยไม่ไม่ยเืเลยพี่ ฟ้าห้องฟ้าห้องพี่น้องเอ้ยฟ้าห้องฮะไปบ่ไปบ่สงห้องยงกบมอแรง่ให้บ่น้อยพาไปเจ้าไปกับ่อน้อยไปบ่บน้อยมาแรงนี่ยยังอึรยังกบโอ้เจ้ากินบ่อึ้งฮะ เากินเบิร์นคอยตบอึ้งเปตะแเสวคือยังนี่เบอร์พอข้าจะใสม่กินเออร์นมาเดี๋พี่น้องมาเดี๋ย่คอยก็เอินเบิดเนี่ยวน้มาเดินคุกว่านเด๋มัได้มาเปนองเอ็นมาเองเนาะเห็นคนเลี้ยงม้ยังหูฝ่าหอกเลยเรื่องง้ามไม่ดีพี่แบบคนจีนเลยนราเห็นเนาะฝนกะสิมาฝนกตก ป้าก็ห้องถือของลนงัวหัวซีนีตีลูกตีเต้าตีผู้เฒ่าตีผู้เฒ่าต้องกินชิสุกเลยเนาะเยอะมากมนี่ยกาะใหม่ใหม่เนี่ยเอามาปูเขาอยู่ป่าอยู่เขาเนาะฮะอยู่นาะมาปูเ้าปุ่มมีเนี่ยอันนั้นเอยู่ป่าอยู่างนี้สองเห็ดแบบเอาทุกอย่างที่เป็นธรรมชาติ่งและเขาอยู่ธรรมชาติ่งได้เามาทีแหล่งทงตะมังคุงเที่ยงแล้วนี่ยตะมังคุงถือเอา โอ้ตําหุงขักอีลีจะแสบเนาะแสบสุดอินแบบทะ้านเลยนะปตําเองตํเองเี่ตํจะท่งมากนิวนี่ยยังหน้าก็ยัดี๋ยวบมีกกกระสาถ่ายมาฝุดโกกสาบบไงตําเองเนาะเด็กกกสา เี่ยตุ่แสบดีเน ah ้ต้องไปตั้มจะท้งไบบนี้นี uh? uh. Uh ่เบดีน oh. uh ่อยใช่ล้วป้งไก่เด้่ยิงไก่มากฮะฮะโอ้น่ากินเลยโอ้นสุกบ่เลยหอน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 ถูกมาเลยาสุดยอดความเสบเยี่ยมจับเลยอะพราะพียเรแท้อ ตับ่กูสายอยากกินก็จะรักกินตับว่เนี่ยอือเลยเนอหิวแรงเป็นไงไปอ่ะสงสัยเหีย t a ่แท่ส้มโผล่มามันจึหมดเลยน้ำฝนมันได้ตับข้างน l กไกลจังเนาะข้างนี้ไกลจังวะลองเห็ดบนงื่อแบบนี้ฮะลองเห็นบนโอ้ขาเห็นมันนี่ยมันเรียกปากมาเลยสงสัยมันได้กินไตอ่ะกิรับ ยังได้ค่ะเรื่องบ่ต้องมาให้ผ่านงกินงามเนาะจะนั่งนั่งคามาดบิงเหะอู้หญิงเอออะไรตมอบอันนี้นั่ง้นั่งี่ยตนั่งยมอบตอนนัก็สีร้องโอเออนั่งผิดแล้วไนี้มาขอโทษสัทีน้องเอาใหม่เอาใหม่อะไรทัดก็สบรือมันเนี่ยคนเลียงงัวหิเขาเนี่ยบายมึง ยืดุกคนมามีตะกนเยอะมาเห้ยจริงไหมนี่จริงจริงลเดี๋ยวบางีหมดมีหมดนี่งบอกสุดยอมันสนาเอือแต่ว่าเอามดมากัดนะเบริเณที่หมดกกิน้งตัวหมดเลยอืมพระดีนะสะจามืออบลเลยโ คนไรวะคนอไรกินไตมังเนี่ยผอกีแม่พ่จะมากินไตพี่โอเคกินไตโอเคมากินยังเสียเงินอยู่มั้งเหียินหรอเนาะเหียนแล้วทั้งจบเมื่อไหร่ครับสองมื่อไหร่เฮ้ยเดี๋ยวมากินคายมาเนี่ยเอา าเนดิขแสบสุดเยงนตัวเขาปีนยังมาแสบปนิษฐสะบาดปะแดดค่ะไอตัวนี้แสบมันมันสมๆำนะก็ไม่ไดแสบแต่น้ำพงอยังเงี้ถึงพงก็ดีวสุดแบบสม่ำเสมอกันเบ้ดเลยม

ไ่มากินบอป่อาใตสบายดีมาเด้อมาเด้อคนเลี้ยงงัว่ลงเราป่านี่เลยเอาบ่าเอา,าทานข่หยเป่่เสันมา์ใหม่ตีเอาาอ <c oughs> เอาไก่ก่อนเอาไก่มันรอบิกย,ยังหอมหอมีผพนเลยเออส่วนคนไม่มีลยี่กเบียงทรรมาาสตร์ม้น,นี่เีย,เยนีใหยนาเดี๋ยวมี ป๊พบคนก็เหวาว่าอืมอยากเห่อันนี้ไนอ,อนี่แหละเอาเขาใหมา่อืมแช่ว่าหลอขอขอบก็หลอบกอบกเนาก็หล่อบกขอบก็ได้ไม่สีตุ่งไงเออได้เน,เนี่ยไอไรอยส่เว้ยม่สมสม่วหนหน่นอนมาติาน 啊，那边工作要很大。嗯，应该很大。看这里。啊。活、嗯、动量。

เจ๊ยไมอกินเดียคนต้องหอกอะแตมหบวแล้วฮะตัวกันหรอ้องจ่อยนี่เห็นมอาวแมะไม่เห็นมั้งตอนนี้มาพนกี่ไรกยป็นกแ่ มาหรอคุณรู้งานดวมาคดดนาเห็ดงันซีเมนูนันทีขินมเงี่ะข้ิ้คเงูนีู้่นำีขูน้ำซีแอนทีูเซ็มบานเท่าเมนูลักยากบอกกับ่อมงนะนี่

เด้วทุกคนบัวลอยเมากินสิเด้มากินกระดูม่าทมาหาดูยาเออเอากรดูก่ยากระดูกทิ่ีนล้กินกรดูกกระดูกทีะแม่อไเด้อรีุ่งตใหญ่เลยที่มันดีงายอตอนสิไรเกินโตกัทุกแล้วกี๊อว

ยังก <ata> <g pakai Again, congratulations> ันไหมมือนาพี่นนอยัาเลือติดตามสองสองเล้อลูหาคือเก่าพี่นนอติดตามสองเด้อเยอะกว่าสองยูใส่กัไนก็ไหว้งที่ใส่ดอกกรทนาลุงหาหาพี่นนอหายกับสองมันเยอะดุมถ้าจะหูตั้งตู้นี่พดนินแต่โดนโดไม่ได้พอสุ้ยานเนาะโอเบิดเนาะจะกินเนาะ จะได้กินแซ่บด้วยมันี่เซ่บอนีบนอนยังต้่ได้ขาด่อหิวเข่าโอ้นังไก่ผซาดแอ่บเลยนะจดอกโอ้ถกแล้วจะได้นั่งไก่ผัวเบาติดๆเซ่บฮะแซ่บแซ่บวะไปเล่นจีลองเห็ดเลเอาหมดแดงมากัดกัดไาเป็นเครือสุโมมาบ้านน้อยดังไฟบัวท้ายไฟตีนจะได้สาถิกแล้วขยันเสบลองเห็ดเล่ใหิ้วเขาเห็ดก็มา หิวว่าเเาพ่อเจ้าเมื่ครั้เค้ยกัสองคนนี่กว่าชีมือไฮมันหน้า่อได้บาทนี่เออด้อไปนะฮะไปไเด้อเผาบเท้านี่เลตรงนี้ตรแบบนี้ไปเ่ไก็ได้บาทนี่โอ้ยไปเถอโอเคเดี๋ยวต้องไปไปจองกิน เราได้กันขอถั่วขออไผ่เพราะว่าเป็น้อข้อข้อเหมือนสองคนน้องจากฮะก็ก็ขี่ขวดกีวโอเคเต้าเจี้ยวอิสิบิยูเนี่มอาหารเอ้าผงเมื่อก่อได้ไหมเ้อไปจ้าออโอเคสั้น กูเผากูไหวใจมึงนะกูไปบอกวเรียนกูไหวใจมึงนะกูไปฮะกูไป้รอกูชไหวใจมึงจริงได้เลยไหฮะแน่นอนโอเคสิไปแท้ได้บานเนี่ฮะไหวใจได้น้อจะไหวใจเสือใจอยู่สิฮะโอเคไปบายไปบาไปก่อนพอตพี่น้อเเลยกูจะไปก่อข้อข้อัน